สวัสดีสหายร่วมรบในโลกลาทั้งหลายนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ DayZ episode ที่ 3 กันแล้ว เป็นยังไงบ้างครับกับการเอาตัวรอดในโลกแห่งใหม่ มันยุ่งยากเอาการเลยใช่ไหมผมแม่งก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราฝึกฝนลับคมฝีมือขึ้นมาอีกสักพักหนึ่งต้องพักใหญ่ๆด้วยนะ เราก็จะชินกับระบบโง่ๆกับประตูดูดวิญญาณเองแล้วในช่วงจังหวะนี้ ย่างไก่กรอกน้ำใส่กระติกให้เต็มและยัดลูกซองลงในกระเป๋าแล้วออกเดินทาง บางอย่างที่สนุกกว่าการเฝ้าบ้านกำลังรอคุณอยู่
แต่ผมตอนก่อนมันจะตายผมเห็นมันถือไอ้นี่ด้วยนะ ปืนอะสะพายปืนอยู่ ทั่วศพหายไปมาก
ไวเกิน
เรา
เฮ้ย พี่เจ้าคนไม่เจ้าคน
no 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 bye no
เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ย แม่งเอ้ย
เดี๋ยวแม่งเจอผมแม่งต่อยผมเลย
ไม่ต่างกันมันเจอพี่มันยิงเลย
ผมกำลังไปใกล้ถึงละอยู่ทางโค้ง
มันอยู่แถวทางโขดหินแถวโขดหิน ตรงสะพานข้ามสะพานมา
ข้ามสะพานมาโขดหินโอ้โหที่ผายละ
มีลักษณะมาแล้วคนละตัวคนละตัวคนละแก๊งคนละแก๊ง
ถ้าพี่ยิงมันตายผมน่าจะเจอผม ไอ้ศพตรงนั้นไอ้ศพที่ผมมีปืนมันหายไปละมันน่าจะเอาไปละ
โอเคโอเคโอเค
ผมกำลังวิ่งไป
เฮ้ยทำไมตรงโขดหินตรงนั้นมีศพวะ เฮ้ยอุ้ยเจอแล้ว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  ตายปะวะ
ยิงสองนัดเลยเหรอ
มันหลบมันหลบมันหลบมันไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ตาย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 
ต้องคนเห็นใช่ไหมพี่
ใช่ต้องโขดหินต้องโขดหิน ไม่รู้ว่าน็อกหรือตายรีบมาเลยรีบมาเลย
ใกล้ถึงสะพานแล้วพี่ใกล้ถึงสะพานแล้ว
โอเคโอเครีบมารีบมา แต่ไม่ใช่ตี้มันเมื่อกี้แน่นอนอ่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยมีตัวนึง
โอ้โหพี่
โอ้ยไปตายเหี้ยเอ้ยไม่น่าเป็นมันมี3ตัว เดี๋ยวตัวนึงไอ้เหี้ยมีลูกซองไอ้เหี้ยไม่น่าไปเล็งตรงนั้นมันเลย
ทำไม
พลาด
ลูกสองน่าจะเป็นตัวเดิมนะพี่มันยังไม่ตายเหรอ
ยัง
อยากจะบอกสักทีนี่คือวิธีของชาวร็อกหยุดปากดีเฮน็อกถ้าเห่าในเฟซและโดนบล็อกนี่คือชีวิตจริงที่คุณมารู้แล้วคุณจะช็อกนักเลงคีย์บอร์ดต้องมีของเงินแม่มาอ่อนออก ผมก็เป็น
ฮัลโหล
เฮ้ยถังโคตรหนักเลยขอให้หอบมาถึงที่หมายได้ อุ้ยใครยิงอะไรวะน่ะโหเพื่อนเราปะวะทักทายปะ
ไม่รู้จักกันหรอก
<laughs> เราแค่คนที่ไม่รู้จักกัน <laughs> ผมอยู่ตีนเขาแล้วคุณอาอยู่บ้านปะ
ใช่
เดี๋ยวผมจะหอบขึ้นไปแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะหอบทางที่โคตรหนักกลับขึ้นไปฮะ
เฮ้ยผมเจอรถทหาร พวกประยุทธ์ต้องมาถึงนี่แน่ๆเลย
เฮ้ยไอตู่นะรถขับได้ไหมเนี่ยฮัลโหล
โอ้โหถ้ามันขับได้มันก็โกงไปพี่เอ้ย
เฮ้ยแต่ขับได้จริงนะเซิร์ฟนี้ขับได้
มีเหรอ
มีเซิร์ฟนี้มี เซิร์ฟนี้เนี่ยมีรถแต่ว่าต้องไปหาที่เมืองใหญ่เอาเมืองใหญ่มัน drop ดีแต่ไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นใครขับจริงๆคือพวกเราเคยได้อยู่ห้องหนึ่งอะแล้วก็ขับตกน้ำไปเร็ว <laughs> โคตรซวยอะได้รถมาได้แท้ คนไดฮาร์ดกูแม่งตอนนั้นคุณอาก็อยู่ด้วยนี่ตอนนั้น
ใช่
คุณอาบอกตอนนั้นขับดีนะขับดีนะ คนไดฮาร์ดบอกเฮ้ยผมสบายผมขับสบายสบายเหยียบเกียร์ตื้นๆนู่นนะโผล่น้ำนู่นนะ
เฮ้ยบางอันของมันบั๊กอ่ะ
เอ้ยเจอแล้วโอ้โหสวรรค์เป็นใจถึงบ้านเสียทีแบกมาตั้งไกลขี้เกือบเล็ด แบกมาข้ามแบบไม่มีใครทำเป็นคนอื่นนะวางในแถวนั้นแล้วก็ไปยิงต่อไปตรงไปตายห่ากันแล้วแต่ผมไม่ ของผมอะความเป็นอยู่ของคนในครัวเรือนอะเป็นหลักอยู่แล้ว What's up
พี่แบกมาอีกแล้วเหรอมันจะไม่หายอ่ะ
ไม่อันนี้ไม่ใช่ถังไม่ใช่ถังไม่ใช่ถังไอ้ไฟอันนี้คือถังเก็บของเลย
อ๋อ
มันไม่ใช่ barrel fire แต่เป็นบาเรลธรรมดาเลย
มันอยู่ลึกจังวะแม็กปืนอ่ะ
โครงการรถคันแรก
แต่มันถอดชิ้นส่วนไปใส่ ตามคนอื่นได้
กูจะวิ่งไปต่อยมันไอ้เหี้ยนั่นใครวะใครทำรถกูวะ
มันเอาไปไม่ได้หรอกพี่แค่นั้นผมจะเอาไปยังเอาไปไม่ได้เลย
ถ้ามันขึ้นไปนั่งบนรถนะโอ้โหถ้ามีปืนแล้วก็บอกนะอี
รถมันสายแบบสายสุดๆอ่ะ
มันขับเอาคนเห็นได้นี่คือหาโอ้โหควันพุ่งอ่ะรถควันพุ่งชิบหายเลยตอนเนี้ย
ใช่มันจะพังแล้วอยู่แล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยค่าย
เรามา ถึงเรามาแล้วก็ขึ้นไปบนเขาไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ใช่มันขับมันไม่สายนะผมขับแบบ แล้วขาก็หักเลย
พี่ ผมมีลูกซองเอาลูกซองไปยิงไหม
ยิงใครอ่ะ
หมูเอ้ยเอ้ยวัว
ทำธนูสิ
ไม่มีขนไก่
มันทำไม่ได้ไม่ใช่เหรอถ้าไม่ลงมอดอะ
ทำได้ทำได้
ฮะ
ทำได้ทำได้
ขนไก่เราไม่อ๋อไอ้เหี้ยไก่เหี้ยนั่น
ผมพับเป็นแต่ว่า
ต้องให้คน
ไอ้เหี้ยมันโยนแบตเตอรี่ทิ้งไอ้สัตว์
ชำนาญทำ
ไอ้พี่เห็นมันเหรอ
มันโยนแบตเตอรี่ทิ้งเออเห็นโอ้ยรถกูไอ้สัตว์นรก
มาแล้ว
มันก็ มันขับไม่ได้อ่ะมันก็เลยโยนทิ้งไป
ฮัลโหลฮัลโหล
ปุ่ม
ฮัลโหล
ฮัลโหล ทักทายด้วยกระสุนปืน
ไอ้ยพี่รอก่อนดิ อ๋อ
กูเปิดกูเปิดกูเปิด เปิดเปิดเปิดมาสลบมาสลบสลบคู่สลบคู่ มันมีจุด 22มีจุด22
เอา ซ้ำดิ
ซ้ำ อยากซ้ำอยู่ แม่งเอ้ยไม่มีลูกไอสัตว์มีดเอ้ากูโดนผีตบตายข่วยเอ้ย ไอ้ที่นั่นสลบปะวะไอ้ที่นั่นอยู่ปะวะ
เอ้ยผมไปผมก็ต้องเจอมันอะ ที่ดูจอผมกำลังวิ่งมาเนี่ย
เจอผมก่อนอะตอนนี้ผมใส่เสื้อสีฟ้าแขนสั้นนะ
ผมสีแดงลายดำ
โอเคโอเค
ไปรีสอร์ทไหมมีใครไปรีสอร์ทไหม
เอาแล้วไง
เอาไว้ก่อนพี่เอารถก่อน
ไปพี่ไป
กู้รถก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยมันตายเลยมันตายเลย
เดี๋ยวรอเขามากันนะ
ตอนนี้อยู่ไหน
เอาไม่ใช่ศพกูนี่หว่าไอ้เหี้ย
ตอนนี้อ้นอยู่ที่แคมป์
ฮะ
เฮ้ยคุณผมได้ปืนละผมได้ปืนละ
ปืนอะไรที่มันตกอ่ะ
ปืนที่มันตกอ่ะผมมีกระสุนด้วยในตัว หนึ่งนัดไอ้ปืน BK สักอย่างอ่ะใช้ลูกเจ็ดอ่ะ
ผมวิ่งมาอย่ายิงนะเดี๋ยว
ผมอยู่บนเขาอยู่บนเขารถเขารถ
หาทางนั่นไงหาทางเอารถออกอ่ะ
เฮ้ยผมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่ในบ้านในบ้านในบ้าน
เหรอ
ในบ้านในบ้านฝั่งผมบ้านฝั่งผมบ้านฝั่งที่รถติดอ่ะ อันนี้ใครเนี่ย
ผม
ตัวเปล่าเสื้อแดงนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ผมมีปืนอยู่
โอเคโอเคในบ้านในบ้านในบ้าน ตาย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  มึง
สวย
บังอาจบังอาจมึงบังอาจโยนแบตเตอรี่รถกูไอ้ควาย
โยนไปไหน
ไม่รู้แม่ง
เฮ้ยตรงนั้นมีแบตเตอรี่กันเหรอ
ซ้ำศพแม่งเลยสัตว์นรก
ใส่เกราะก่อน
อย่ายืนโล่งนะอย่ายืนโล่ง
.380
ไปคุณไปไปไป
อ๋อ
งั้นปืนพกผมไม่เอา
380
เห็น
ไปแล้วกัน
ไม่มี
แล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เฮ้ยตัวเต็มตัวเต็ม
ไหนไหนไหนตัวเต็มอยู่ไหน
อยู่ตรงนั้นไอ้มันวิ่งอยู่น่ะในบ้านบ้านไม้
ตัว โอเคโอเคบ้านไม้บ้านไม้
5.3% เราไม่มี
มันน่าจะ
ขึ้นไปบนเขาขึ้นไปบนเขาขึ้นไปบนเขา
เขาไหนเขาแน่ล่ะ
เขาที่รถอยู่เขาที่รถอยู่
ผมว่าผมจะเอาลูกซองติดตัวไปสักกระบอกหนึ่ง
โว้ยเอ้ยไม่มีสโคปว่ะเล็งไม่ได้ ตัวเต็มมันมาสองตัวมาสองตัว ไอ้ที่นี่ drop ถังน้ำมันเยอะเกี่ยวกับซากรถเยอะมากอะ
เดี๋ยวพี่คนที่ชวนผมจะไปรีสอร์ทเนี่ยเดี๋ยวรอผมไปผมจะเข้าน้ำ
เฮ้ยผมเห็นแล้วผมยิงได้เลยปะ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยอยู่ไหน
ไม่โดน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ในบ้านสองชั้นอะตัวสองตัวเลย
เจอ ว่ะ
โอเคโอเคโอเค
อ้าว โอ้โหเหี้ยโคตรเยอะ
ผีเปล่ารวมผีด้วยเปล่า
คนนั่นมันตีอยู่น่ะผีอะ แต่ตัวเต็มตัวเต็มตัวนึงไอ้เพื่อนมันนั่นแหละไอ้เพื่อนไอ้ตัวที่พี่ ต่อยเปล่า
ไต่ <laughs> ใช่เหรอวะมีตัวไต่ป่าด้วยเหรอวะ โอเค
ไอ้ตัวที่พี่ต่อยมันเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณ หาทางเอาแบตเตอรี่กลับไปใส่รถเดี๋ยวผม cover ให้ผมปวดฉี่ด้วยผมไม่มีเวลามากแล้ว
แบตเตอรี่ไม่มีไอ้เนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างถึงจะขับได้
เอาแบตเตอรี่ไปไว้หน้ารถอะแล้วลองยัดดูว่ายัดได้ไหมเพราะว่า ถ้าจะซ่อมมันต้องใช้ประแจสีแดงอะ
แบตเตอรี่
อืม
มันต้องมีเครื่องยนต์อ๋อไม่ต้องเหรอ นี่ไงงะยาได้ละ
ยัดได้เลยยัดได้เลย
แต่ลองดูนะ
ถ้ารถพังกูก็ได้ของเต็มแล้วถ้ากูรอดวันนี้
พี่อาร์นี่พี่อาร์อยู่ไหนอะ
ใครวะ
ผม
เฮ้ย บนเขาใครอ่ะ
บนเขาไม่รู้
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งโดนรอบสังหารโดนรอบสังหารโดนรอบสังหาร
โอ้รถสตาร์ทไม่ติด
อ๋อพี่
พี่บนเขาเหรอ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
ไม่เขาไม่ได้เขาอยู่คนละเขาเรา
ผม
เอ้ยนี่ป่ะ
อ๋อ
โอเคไปอยู่บนกว่านี้ไปอยู่ให้สูงกว่านี้
ไม่มี .45
แยกกันอยู่แยกอยู่ไม่ต้องไปสนรถแล้วคุณไม่ต้องไปสนรถแล้ว
เฮ้ยตรงนู้นโอ้ยตรงนู้นตัวเต็ม
ไอ้เหี้ย ตรงไหนตรงไหน
เดี๋ยว เราต้องวิ่งตามมันอ่ะจะวิ่งตามมันปะ
เลือดผมไม่พอเลือดผมไม่พอเลือดผมไม่พอ
ต้องการ
งั้นผมวิ่งไปดูก่อนนะ
.380 .380 ไม่มีแม็ก
เฮ้ย เราไม่ต้องลากก็ได้เราเสี่ยงเกินไปเราเสี่ยงเกินไป
ไม่มีลูกแล้วเนี่ย
ผมว่า เราแค่นี้กัน
ผมวิ่งมาดูของก่อน
ไม่มีกล่องอยู่ที่ว่า
ได้
เนี่ยศพ
ใช้กล่องเลยแล้วกัน
ไอ้เนี่ย
ไม่กี่นัด
โอ้โหเสียดายว่ะเมื่อกี้มันวิ่งกันแบบ
เออนะ
ผมไม่มี scope ไม่มีด้วยไม่มีใช้
คุณอยู่
scope ไม่ได้
โอเคเหมือนกันเหมือนกัน ถ้ามีพียูสโคปชนะแล้วแบบเนี้ย ก็ผมดีนะผมหันซ้ายหันขวาผมยิงก่อนเลยคุณอาก็พูดบอกผมอะไรอะไรอะไรผมก็ตกใจนะว่าไอ้ดีนะผมตั้งสติทำว่าคุณอาไม่ได้มาด้วยอะซัดเลยเมื่อกี้
งั้นเก็บ.308ไว้นี่
อุ้ยอุ้ยผมโดน
ตายวะน่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายจากล่างจากล่างจากล่างยิงจากล่างยิง
อ่าพี่อาร์อยู่ไหนอ่ะ
มันชาร์จผมชาร์จผมชาร์จผมตัวนึงมาชาร์จผมตัวนึง
กำลังขึ้นไปช่วย
อ๋ออาหารวันนี้ไปพี่อาร์ผมพร้อมละ
มา
แม็กหมดแม็กหมดแม็กหมด กำลังโหลดแม็กกำลังโหลดแม็ก
เราไปไหนดีพี่
ตรงไหน
อุ้ยอุ้ย
ไปไหนดี
มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไม่เห็นผมไม่เห็นผมไม่เห็นผมไม่เห็น
เฮ้ยเห็นแล้ว
ตามทางเลย
ยิงหน่อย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 ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
อะไรนะพี่
รู้ไหมไปทางไหน
จะไปรีสอร์ทใช่ป่ะ
ใช่ไหมฮะ
โดนไหมนี่ล้ม
รีสอร์ทไปตามนี้
สวยสวยรีบซ้ำรีบซ้ำรีบซ้ำเดี๋ยวมีตัวอื่นมา
อย่าเลยแบบ เม็ดเดียวพออ่ะเมื่อกี้ เม็ดเดียวพอครับน้อง
มันยิงเกือบตายแล้วตรงนี้
มันจะมีไอ้ผู้ล่ากวางไหมเนี่ยแล้วแบบมันมาตรงบ้านเรานี่แห้งเลยนะ
ถ้ามันยิงกวางจริงเราก็ต้องได้ยินอะ ของเยอะไหมคุณ
ๆได้ใช้ได้เลยอะ
โอลากวางเหรอ
เหลืออะไรบ้างเหลืออะไรบ้างเหลืออะไรบ้าง
ไม่สมมติว่าถ้ามันแบบ
ไม่เหลือแล้วเหลือแต่ตะขบ
มันมีคนล่ากวางอ่ะแล้วกวางมันอยู่ตรงแถวบ้านเราอ่ะ
โอเคถอยเลยปะผมอยู่บนเขาหลังคุณอะคุณลุกขึ้นมาแล้วคุณวิ่งหันหลังมาเลย เดี๋ยวไปจ่ายของกันเดี๋ยวค่อยไปจ่ายของกันผมไม่ไหวแล้วคุณผมหิวผมจะตายแล้ว
ได้เลย
เห็นป่ะเห็นป่ะ ซ้ายอีกซ้ายอีก ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เกือบลั่นแล้วเมื่อกี้ควักเป็น snipe ละ
ไอ้พวกนั้นแหละไอ้พวกนั้นแหละน่าจะ ล่าเราไอ้พวกนั้นอ่ะ
ถ้ามันมีปืนกลเราตายแล้วไม่ก็ snipe ผมตายก่อน
ผมได้ spotter มา
มาเอา spotter ยิงผมอะดีอยู่ไม่ตายอะ
เราจะไปไหนกันอะ
เราจะกลับบ้าน ยิงมากกว่า10 นัดอีกบางทีอะ เฮ้ยคุณเป็นแลมโบ้เหรอวินเชสเตอร์อะ โคตรเท่เลยอะนะ